ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปเข้ามาหนุนและเข้ามาติดตามช่อง YouTube ของเราครับช่อง Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีงัวพ่อพันธุ์แล้วก็ งัวแม่ลูก มานำเสนอพ่อแม่พี่น้องก่อนอื่นเดี๋ยวขอนำเรียนกฎกติกาก่อนเด้อครับพี่น้องครับ งัวที่เห็นยืนอยู่นี่ผมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทาง ตัวใดหมองใดจุดใดมีตำหนิผมสิบอกสิกล่าวแจ้งไปในคลิปไปเลยเด้อครับพี่น้องครับ ตัวบ่ตัวใดบ่ได้บอกบ่ได้กล่าว ก็แสดงว่าบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับ ก็สิเว้าราคาหมองขายเก่าเด้อครับพี่น้องครับ อีกอย่างอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจครับพี่น้องครับมั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้โทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเด้อครับพี่น้องครับ ขอฝากเบอร์ไปก่อนครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ ครับวันนี้หันเข้ามาเมืองงัวครับพี่น้องครับ เอาโคมที่หนึ่งนี่ก่อนครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองนะครับแม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับใหญ่ๆครับพี่น้องครับใหญ่ๆงัวพึ่งได้ปล่อยครับพี่น้องครับทั้งลูกหีนมลูกสาวอายุสี่เดือน แม่เป็นสัตว์เอาไปนับมือผสมนะครับทางคอกไม่ได้ผสมให้ครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นสัตว์ก็บอกว่าเป็นสัตว์ไปเลยครับพี่น้องครับนี่ครับตัวแม่เพิ่น กินยาดีผูกร้านได้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพามังตัวลูกสาวครับ ลูกสาวอยู่สี่เดือนอ่ะถือว่าตัวใหญ่ครับใจลูกโบดครบเครื่องนะครับพี่น้องครับตัวลูกเพิ่นสิมีตำหนิ อ่าซี่โครงสุดข้างหนึ่งนะครับพี่น้องครับ อย่างอื่นก็บ่มีตำหนิประกันให้นะครับพี่น้องครับนี่ครับถ้าผู้ใดคิดสิไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์หรือเลี้ยงกินเนี่ย บ่ต้องไปซีเรียสครับพี่น้องครับณปัจจุบันขอให้อ้วนครับพี่น้องครับอ้วนมากอันดับหนึ่งครับ มองขายได้ครับพี่น้องครับเอาไป สองหมื่นสองพันบาทได้ครับพี่น้องครับนี่ครับส่งหอดบ้านหอดซอง สนใจกับโทรมาได้ครับได้งัวโค้งสางไงได้ลูกเมียหนาๆครับ นี่ครับแต่แม่น สมัยตะกี้กับพ่ได้หรอกครับยังว่าบ่มีก็ต้องสามหมื่นไปแล้วครับโค้มแบบนี้ครับพี่น้องครับ ครับ สองหมื่นสองพันบาทนะครับย้ำครับพี่น้องครับบ่ผิดหวังแท้แน่นอนครับ มันจะจัดครับพี่น้องครับ อ่าชุดที่หนึ่งผ่านไปในเมืองชุดที่สองครับเป็นพอพันธุ์ ชาโลเล่ใส่งานได้นะครับพี่น้องครับ ท่านใดหาคุ้มฝูง หาคุ้มคอก ก็ลองพิจารณาเมืองนะครับพี่น้องครับง้อสองขวบกว่าครับซึ่งเป็นแล้วครับ มีผลงานได้ลูกมาแล้วครับ อ่าเจ้าของเก่าเพิ่นเก่ามาคุ้มง้อไทยแล้วครับนี่ครับ ครับผมไปซื้อมานะเพิ่นครับ เสื่องไว้ครับตัวนี้ครับ นี่ครับบ่ดื้อนะครับจูงจูงได้ผูกลามได้ครับ สำหรับมองขายไป หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับพี่น้องครับ ครับสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไว้ข้างต้นครับพี่น้องครับ ครับมึงจะชัดครับพี่น้องครับ ชุดที่สองผ่านไปครับพี่น้องครับ วันนี้มาเมืองชุดที่สาม ผู้ใดหาพอพันธุ์ไทยแท้นะครับพี่น้องครับ จะมาไทยแท้ตัวบ่ใหญ่ อันนี้ก็เสื่องแล้วครับพี่น้องครับเสื่องได้แล้วมีผลงานลูกแล้วครับพี่น้องครับลูกโตคอลอยเฉลี่ยอยู่น้ำบานเรียนวินๆอยู่เดี๋ยวหัวฝูงวันผมเนี่ยตัวนี้ละเสื่องครับ นี่ครับ หัวหัวตัวได้กินนี่ครับ บ่หลังถามหาความสูงนะครับพอพันธุ์ไทยครับพี่น้องครับไทยแท้ครับ สำหรับตัวนี้มองขายเขาเอาไปหนึ่งหมื่นสองพันบาทครับพี่น้องครับ แบบงัวไทยเลยครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ แต่ว่าเป็นพอพันธุ์ครับขายทาพอพันธุ์เลยครับหนึ่งหมื่นสองพันบาท นี่ครับสนใจ โทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพี่น้องครับ นี่ครับณณปัจจุบันนี่ครับพี่น้องครับไม่ต้องไปเรียกสายพันธุ์ครับ เรียกความอ้วนมาอันดับหนึ่งเลยครับพี่น้องครับ นี่อ้วนครับ ผมกล้าท้าได้ว่างัวอ้วนมาอันดับหนึ่งครับ ผู้ใจแก่ครับกับแม่ลูกสวยๆ สนใจยกแยกได้เมื่อครับยกเมื่อนี้ก็ได้ครับมีราคาพิเศษให้โทรมาพูดคุยกับผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับพี่น้องครับ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเพิ่งเกี่ยวเข่าออกแต่ว่าบางพื้นที่ก็เกี่ยวเท่านั้นเหมือนนะครับพี่น้องครับ ก็มันก็ได้ปล่อยครับ อยู่ว่าเกินอาทิตย์เหลี่ยมขึ้นก็นี่แท้ครับพี่น้องครับ นี่ครับมันจะจัดครับ ตัวอ้วนมาเป็นราคาใหม่เลยครับพี่น้องครับณตอนนี้มือนี้ผมขายให้ราคานี้ครับแต่ว่าถ้าผมเลี้ยงมีถ้ามันอ้วนผมขายราคาใหม่ครับ ครับมันจะจัดกับแม่ลูก ว่าผู้ใด มีทุนนี่เอาไปใส่หญ้าเป็นตัวใหม่นะครับ ถ้าแม่มันถ่องขายถ้าแม่มันก็ได้ทุนขึ้นหรอครับพี่น้องครับแม่มันใหญ่ครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ